ระวังภูมิเลี้ยวด้วยนะ ภูมิ
เฮ้ย ผมขับได้
อ่าภูมิเลี้ยวด้วยนะพาพี่ไปทางไหน เลี้ยวไปทางไหนครับ
ไปตรงนู้น
อ่ะขึ้นไหวเปล่า อ่ะดันตูดหน่อย ดันตูดให้หน่อยอ่ะภูมิเลี้ยวภูมิเลี้ยว อ่ะพอเดี๋ยวเลย โอ้โหไปต่อกันที่รถแม็คโครครับ เปิดเพลงนะครับ อ่าไม่ต้องดันแล้วไปได้แล้วไม่ต้องดันแล้ว อ่าภูมิระวังตกนะ ระวังตกทางนะ ไม่ต้องดันแล้วครับไม่ต้องดันแล้วครับ อ่า อ่าไปเลย เดี๋ยวภูมิพาทัวร์ครับงานนี้ อ่าภูมิตกนะเลี้ยวด้วยนะ อ่าภูมิตกแล้ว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 เลี้ยวออกมาแล้วโอ้โหตกข้างทางไปแล้วครับตอนนี้ มัวแต่มองอ่ะภูมิต้องมองทางด้วยดิ ไป โอ้ เอาเจอไหนตัดอีกแล้วครับเอาระวังนะ เอารองเท้าไม่ได้ใส่ฮะ งูมีเหรอ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 คว่ำเดี๋ยวหน้าคว่ำอ่าน้องภูมิไม้ต่อครับไปดูว่าพี่ไนตรัสจะแมคโครออกมาหรือเปล่า เอารถแมคโครสีเขียวก็ออกมาครับไปนำไปแล้ว นำไปเลย เอา ตามไปครับสีส้มตามไป
ตามรถ
อ่าโอ้โหแมคโครภูมิหยุดก่อนระวังชน
พ่อเดี๋ยวพ่อมา
โอ้โห มีเปิดเพลงด้วยครับ
ตามมา
อ่า ตัดเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย ตัดเหยียบ
เหยียบเหยียบเนี่ย
ภูมิหยุดก่อนภูมิหยุดก่อน อ่าเหยียบเองเลย
เลี้ยวเลี้ยว ไป
อ่าเหยียบไปเลยเลี้ยวด้วยเลี้ยวตามภูมิไป ไปไปหาในตันเลย
ไปตามไปมาก่อน เอาสีส้ม
เอาตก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  อ้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ว่าจะ
เอาชนแล้วชนแล้วตุ้ม อ่า อ่าตัดกลับคันนี้เปลี่ยนคันกันแล้วครับ อ่า เอาลองให้ภูมิตัวนี้บ้าง อ่าภูมิตัวตัวนี้ครับ นะ อ้าวกลับบ้านไปเลยนะครับโอ้โหทิ้งรถสีส้มไว้เลยครับ เอาคันสีฟ้าของนายตั๊ดกลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้ โอ้โห อ้าวไปเลย อ้าวตอนนี้มีการแลกรถกันขับครับ เอาโอ้โหตัดบอกวิ่งเร็วกว่า ไปไหนแล้วนะโอ้โห ไป ตัดรอด้วย อ้าวภูมิ ภูมิ ภูมิ
Cows in the pasture, moo moo moo.
อ่าเบาเบาครับเบาครับเดี๋ยวชนครับ
Cows in the pasture, moo moo moo.
ภูมิคันนี้มันใช่รถเราหรือเปล่าน่ะฮะ
Moo moo. Skip to my loo, my darling.
รถหนูอยู่ไหน
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my.